สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ และยังมี PROMOTION ประจำเดือนอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งนักลงทุนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นที่ผมส่งให้นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมี PROMOTION ประจำเดือนอีกด้วย Eightcap นะครับเปิดให้บริการมากว่า 13 ปีแล้วตอนนี้ Eightcap เองก็มีฟีเจอร์ใหม่สุดล้ำ AI Economic Calendar ปฏิทินเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ AI นะครับตัวอย่างฟังก์ชันเด่นๆ ก็คือ สามารถแจ้งผลกระทบของข่าวที่มีต่อตลาดได้ด้วยนะ และ Eightcap เองยังมีจุดเด่นก็คือค่าสเปรดทองคำที่ต่ำที่สุดเฉลี่ยเพียง 12 จุดเท่านั้น สายเทรดทองอย่าพลาดนะครับ เยลเลนส่งจดหมายฉบับที่ 2 ถึงสภาคองเกรส ย้ำสหรัฐ ผิดนัดชำระหนี้ 1 มิถุนายน หากไม่เพิ่มเพดานหนี้ เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านายเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีกระทรวงการคลังสหรัฐได้ส่งจดหมายฉบับที่ 2 ถึงสภาคองเกรสนะครับเพื่อย้ำว่าสหรัฐนั้นมีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับการผิดนัดชำระหนี้อย่างเร็วที่สุดในวันที่ 1 มิถุนายน หากว่าสภาคองเกรสไม่อนุมัติการขยายเพดานหนี้ครับ เมื่อพิจารณาจากข้อมูลที่เราได้รับ ในขณะนี้ดิฉันเนี่ยได้ส่งจดหมายมาถึงท่านเพื่อย้ำว่าเรายังคงประเมินว่ากระทรวงการคลังสหรัฐจะไม่สามารถชำระหนี้ตามพันธกรณีทางกฎหมายในช่วงต้นเดือนมิถุนายน หรือว่าอย่างเร็วที่สุดก็คือในวันที่ 1 มิถุนายน หากสภาคองเกรสไม่ดำเนินการปรับเพิ่มเพดานหนี้หรือว่าระงับเพดานหนี้ชั่วคราวครับ สำหรับในคืนที่ผ่านมานะครับนักทุนก็มีการเจรจากันระหว่างทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายของประธานาธิบดีโจไบเดนกับทางฝั่งของสมาชิก สภาผู้แทนนะครับนักทุนครับทั้งสวแล้วก็สสเลย คือโดยสรุปเนี่ยยังหาข้อตกลงร่วมกันยังไม่ได้ แต่ทั้งสองฝ่ายก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่า การทำข้อตกลงเนี่ยมันยังมีความเป็นไปได้นะ อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับภายในสิ้นสุดสัปดาห์นี้เราน่าจะได้เห็นผลกันแล้ว อาจจะสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ครับ นี่เป็นสิ่งที่สำนักข่าวได้มีการรายงานเข้ามานะครับนักจุดครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่สร้างแรงกดดันให้กับราคาทองคำในคืนที่ผ่านมารวมถึงการคอมเมนต์ของเหล่าบรรดาธนาคารกลางสหรัฐด้วย และนักทุนอย่าลืมนะครับว่าในวันศุกร์นี้นั้นจะมีการ กล่าวนะครับแถลงการสำคัญเลยของประธานเฟดจริงๆต้องเรียกว่าเป็นการกล่าวปาฐกถานะครับเพราะว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับตัวของนโยบายการเงินจะรวมคณะกรรมการหลายๆท่านรวมไปถึงอดีตประธานเฟดอย่างคุณเบนเบอร์นันเก้ด้วย ตรงนี้เราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะคอมเมนต์ออกมาในรูปแบบไหน จะมีแนวโน้มสนับสนุนการขึ้นดอกเบี้ยเหมือนกับประธานเฟดท่านอื่นหรือเปล่า นี่คือทั้งหมดครับที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ